สบายดีเด้อทุกคน มื้อนี้สาวไลก็มาอยู่ห้างเซ็นทรัลบางนาเนาะทุกคน ได้เข้าข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็สิเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน ข้างใน คนก็หลายหน่อยนึง บ่หลายหน่อยนึงเนาะ พอดีพอดีทุกคนเนี่ย บ่แบบบ่วุ่นวายหั้นนะ สวยงามเลย โอ้ อันนี้เป็นเก้าอี้นั่งบ่นี่นะ ป้า คือหินทุกคน คือหินงามงาม ป้า เป็นงามคือคำล่ำลือเขาอีหลีทุกคนเลย ข้างในหรูหราอลังการมากเลย ข้างในมีแต่ของกิน ของแซ่บๆ ขนมเนาะ อาหารแซ่บๆ เลย โอ้ ไข่มุก ขนมเค้กก็คือหลายหลายทุกคนเลย ห้างนี้ตึกนี้ ตามที่สาวไลสังเกตเบิ่งนะ ขนมเค้ก ขนมปังหลายหลาย ไว้ กุยช่าย ว้าว อันนี้ก็คือชั้นล่างเลยเนาะทุกคน แต่บ่ฮู้ข้างล่างยังมีชั้นอีกบ่ ชั้นอีกบ่ อันนี้คือชั้นล่างเลย เฮาเข้าชั้นแรกเลย ก็คือมีอาหารขายหลายสิ่งหลายอย่างทุกคนนะ ว่า ขึ้นข้างบนเนาะ โอ้ อันนี้ขนมหยัง
โซนอาหารเนาะพี่น้องเนาะ
ปลา
คือกว้าง กว้างแฮง
แบบ พู้น ฝั่งพุ้นก็มีเนาะ ฝั่งพุ้น
ดຽວสิพาพี่น้องขึ้นเบิ่งข้างบนเนาะ
โคตรกว้างเลยชั้นนี้นะ เดี๋ยวเฮาสิเข้าไป ขึ้นไปเบิ่งชั้นข้างบนเนาะทุกคน ชั้นที่ 2 เนาะ ว่าเพิ่นสิมีขายหยังบ่ แบบคือคนลงมาหลายหลายทุกคนนะ ป๊าดโธ่ ขึ้นนำกันเด้อทุกคน ว้า เย็นเลย โคตรเย็นเลยทุกคน โอเคเนาะ เฮากะถึงชั้น 2 เรียบร้อยแล้วทุกคน ป้า ตุ๊กตาหน้าใหญ่แท้ ป้า ตุ๊กตาหน้าใหญ่แท้วะ เออ ตุมุตุมิอยู่ ป้า น่าฮักเลยเด้ สิ่งที่บ่เคยเห็นก็เห็น ได้เห็นเนาะทุกคน
มีหลายชั้นนะ
โคตรใหญ่เลย โอ้ อันนี้ก็สิเป็นชั้นเสื้อผ้าเนาะทุกคน ชั้นเสื้อผ้า ป๊าด มีหลายชั้นเด้ทุกคน เบิ่ง หลายชั้นพุ้น สูงขึ้นข้างบนเลย แบบใหญ่มากเลย ป๊าด เสื้อผ้า งาม
สาวลาว
สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ
อาจจะว่าคอยเด้อ
โคตรงาม เซ็นทรัลบางนา พลาซ่า <laughs> พลาซ่าเหรอ โอ้ อะไรอันนั้น เบอร์เกอร์เหรอ อันนี้ก็คือชั้น 2 นะทุกคน เข้าชั้น 2 โอ้ มีครบจบ ป้า นี่เบิ่งเสื้อผ้า กางเกง กางเกงงามแท้ คาโก้
หน้า โอ้ยเนาะ อยู่เขตนอกเมืองเด้
โอ้ เดี๋ยวเฮาสิขึ้นข้างบนอีกเนาะ ชั้น 3 บ่ ป้า ข้างล่าง สุดยอดเลยทุกคน ว้าว ขึ้นข้างบน คนเยอะมาก ป้า โอ้ รองเท้าผู้หญิง ฝั่งนี้ก็สิประมาณนี้เลย ป้า มีหญ้าอยู่อันนั้นเนาะ ขนาดในห้างยังมีหญ้าแบบใบเขียวใบงามเลยทุกคน หญ้าของแท้หรือหญ้าของปลอม ใบไม้เนาะ โอ้ อันนี้เป็นลิฟต์บ่ทุกคน ลิฟต์แก้วได้บ่ นี่มันกำลังลงเนาะ โอ้โห ลงพู้น ลงสุดพู้น จอดหั่นน่ะ มันยังมีอีกบ่ เดี๋ยวเฮาท่าเบิ่งนำกัน มันยังสิลงอีกบ่ หรือว่ามันสิขึ้น โอ้ย ลงอีกเด้อทุกคน ยังมีอีกชั้นเนาะ แสดงว่ายังมีอีกชั้นข้างล่างอะค่ะ โห สุดยอดนี่ ลิฟต์เนาะ อันนี้เนาะ ພຸ້ນ ฝั่งພຸ້นก็กำลังลงค่ะ งาม งามทุกคนนะ โอ้ ถ่ายรูปสุดยอดเลย นี่ ดอกไม้ก็งามแท้ ว้าว งามแฮงทุกคน ว้า
สุดยอดเลย เพิ่นเฮ็ดให้ มองเฮาถ่ายรูป
เอาทุกคน จั่งใดคลิปนี้สาวไลก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้สาวไลแหน่เด้อทุกคน บ๊ายบาย